สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ส.เกษตรวันหยุด ซึ่งติดตามราคามันสำปะหลังมาตลอดนะครับ แล้วก็ฐานหลักของพี่น้องที่รับชมและก็รับฟังก็คือในส่วนของช่องส.เกษตรวันหยุดส่วนใหญ่จะเป็น พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ สำหรับพาด หัวข้อเรื่องวันนี้ก็คือราคามันยังพุ่งไม่หยุด ล่าสุดโรงแป้งซื้อทะลุ 4.16 บาทนะครับ ก็ หลังจากที่เรารอคอยในส่วนของราคา 4 บาทมานานนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลัง ซึ่ง สัปดาห์นี้นะครับก็ทะลุ 4 บาทไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะโรงแป้งแถวชัยภูมิ แถวอุดรธานีนะครับ ที่นำร่องไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นจังหวัดหลักๆ ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ไม่ใช่จังหวัดหลักนะครับ เป็นจังหวัดรองจากนครราชสีมาแล้วก็กำแพงเพชรนะครับ จังหวัดชัยภูมิ เป็นจังหวัดที่ราคามันสำปะหลังปีนี้ร้อนแรงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวัดแรกที่นำร่องเข้าสู่ 30% รับซื้อที่ 4 บาทนะครับ ในขณะที่จังหวัดอุดรธานี ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ไล่มานะครับ จนตอนนี้โรงแป้งที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ รับซื้อมันที่เกิน 30% 4 บาท 16 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นข่าวที่ คือคนที่มีมันก็น่าจะดีใจ แต่คนที่ไม่มีมันก็ได้แต่เสียดายนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลัง ปีที่แล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ ในการ ปลูกมันนะครับ อัตราผลผลิตต่อไร่นะครับ ค่าเฉลี่ยของปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 2 ตันต่อไร่แค่นั้นเองนะครับ โดยทั่วไปค่าเฉลี่ยในส่วนของการปลูกมันสำปะหลังทุกปีของประเทศไทยจะประมาณ 3-4 ตันต่อไร่นะครับ 3 ตันกว่าต่อไร่ถึง 4 ตันนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ปีที่แล้วผลผลิตออกน้อยครับ ฤดูกาลปี 66 นะครับ ก็คือปลูกตั้งแต่ปี 65 ผลผลิตออกน้อยเนื่องจากว่าหัวเน่านะครับ หัวเน่าเกิดสภาวะฝนดีเกินไปนะครับ น้ำท่วมนะครับ ส่งผลทำให้ มันสำปะหลังเนี่ยได้ผลผลิตน้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือพี่น้อง FC หลายๆท่านก็ขุดไปแล้วนะครับ ขุดก่อนที่ น้ำจะท่วมนะครับ แล้วก็บางท่านก็ลอยน้ำขุดมันนะครับ ก็มีนะครับ ใครที่เคยดูข่าวไปนะ เพราะฉะนั้นพอในช่วงปลายปีนี้นะ ไม่ใช่ปลายปีต้นปี 66 ซึ่งเป็นฤดูกาลหลักของปี ของมันสำปะหลังปี 66 ต่อเนื่องมาจากปี 65 นะครับ มันก็เลยออกน้อยนะครับ ราคาก็เลยพุ่งนะครับ พุ่งไม่หยุดนะครับ พุ่งไปจนทะลุ 4 บาทแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับ ซึ่งเป็นประเทศหลักก็สั่งซื้อมันสำปะหลังจากเราเยอะ เราไม่มีมันที่จะป้อนเขานะครับทำให้ มีการ short supply ส่งออกก็คือมีของมีคนจะซื้อแต่ไม่มีของขายครับแน่นอนทำให้ราคา พุ่งไปเรื่อยๆนะครับโรงแป้งหลายๆโรงก็ พยายามที่จะหามันเข้าสู่ โรงแป้งตัวเองนะครับก็เลยทำให้ราคาพุ่งขึ้นไม่ยอมหยุดนะครับล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้ได้รับการประสานงานจากโรงแป้งโรงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโรงแป้งที่สอลานมันส่งเป็นประจำอยู่แล้วก็คือมีการปรับราคานะครับ ทะลุเพดานไปนะครับ โรงแป้งนี้ดีตรงที่เขามาปรับวิธีการใหม่ก็คือปกติก็จะหยุดไว้ที่ 30% นะครับแต่ถ้าเกิน 30% ก็จะให้แค่ 30% ราคาโดยทั่วไปนะครับแต่โรงแป้งนี้ก็คือถ้าเกิน 30% ก็ให้ราคาทะลุขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับพาดหัวข่าววันนี้ก็นำร่องไปนะครับจังหวัดชัยภูมินำร่องไปแล้วแหละ 30% 4 บาทนะครับ ไปดูนะครับว่ามีจังหวัดอะไรราคาเท่าไหร่นะครับที่ พุ่ง4 บาทไปแล้วแล้วก็ จังหวัดอะไรที่กำลังไล่ที่จะไปถึง4 บาทนะครับเป็นราคารับซื้อหน้าโรงแป้งนะครับพี่น้องครับ ถ้าช่วงนี้ใครมีมันสำปะหลังนะครับจะสังเกตว่าดูดีๆนะมีหลายๆคนเขาวิ่งรับซื้อหน้าลานนะครับเพื่อที่จะเอาไปขายต่อหรือว่าไปทำมันเส้นนะมันเส้นออเดอร์ก็เยอะนะครับจากประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็ พี่น้องที่มีมันสำปะหลังอยู่ตอนนี้ก็พยายามดูแหล่งในการขายให้ดีนะครับก็จะได้ขายได้ไม่ตกขบวนรถไฟในราคาดีเพราะว่ากว่าเราจะขายได้ก็ต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับกว่าจะปลูกให้ออกมาเป็นหัวแล้วก็ขุดมาขายแล้วก็ที่สำคัญปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมด้วยบางพื้นที่ก็ผลผลิตออกมาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่มีก็ดูดีๆนะครับอาจมาดูนะครับว่าจังหวัดไหนบ้างครับ ที่ทะลุ4 บาทแล้วก็ใกล้จะทะลุแล้วนะครับ ไปดูจังหวัดแรกตามที่ผมพาดหัวข่าวนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งก็ใกล้ๆกับสอลานมันที่ไปส่งเนี่ยครับก็ แจ้งราคามาเมื่อคืนนี้นะก็คือ ถ้ามันเกิน 30% นะครับ ราคาก็ไล่ขึ้นไป4 บาทกว่านะครับโดยเฉพาะมันที่ถ้าเป็นมัน 34% นะครับก็ เขาก็รับซื้อนะครับรับซื้อ ที่4 บาท 16 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ โดยมีฐานที่ 25% ซื้ออยู่ที่3 บาท 50 สตางค์นะครับ แล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็น 30% ก็รับซื้อที่3 บาท 84 สตางค์นะครับถ้า 31% รับซื้ออยู่ที่3 บาท 92 สตางค์นะครับ 32% รับซื้ออยู่ที่4 บาทนะครับ 33% รับซื้ออยู่ที่4 บาท 8 สตางค์นะครับแล้วก็สุดท้าย 34% รับซื้ออยู่ที่4 บาท 16 สตางค์นะครับในส่วนของไทยนำมันสำปะหลังนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็ถ้ามากกว่า34เขาก็บวกไปเปอร์เซ็นต์ละ8สตังค์นะครับในส่วนของไทยนำสำปะหลังนะครับ ซึ่งเป็นโรงแป้งใหญ่ที่อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็อุดรก็ยังพุ่งแรงไม่หยุดนะครับพุ่งแรงไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะลานย่อยก็ไล่รับซื้อไปที่มัน รวมก็3.50 บาทแล้วนะครับก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จังหวัดต่อมาชัยภูมินี่เจ้าประจำอยู่แล้วนะครับชัยภูมินี่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าชัยภูมิจะมีกลยุทธ์ขึ้นต่อไหมนะครับตอนนี้ 25% รับซื้ออยู่ที่3บาท75 สตางค์ 30% รับซื้ออยู่ที่4บาทนะครับทะลุไปแล้วนะมาลุ้นกันนะครับว่า โรงแป้งที่ชัยภูมินะครับ รู้สึกจะชื่อโรงแป้งแสงเพชรกับชัยภูมิสตาร์ทนะครับอยู่ที่หนองบัวระเวนะครับอิจฉาพี่น้องเกษตรกรที่อยู่แถวหนองบัวระเวนะครับที่ มีในส่วนของโรงแป้งที่รับซื้อราคามันที่ค่อนข้างจะสูงนะครับในปีที่ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงปีนี้นะครับอีกหลายๆโรงนะครับ3บาท75 25 สตางค์นะครับแล้วก็ 30% 4 บาทนะครับมาลุ้นกันนะว่าชัยภูมิจะไปต่อไหมนะครับ อุดรนี่เกิน 30% ก็4บาท16นะครับ ต่อมาก็จังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นพี่น้องบ้านเราขอนแก่นนะครับก็รับซื้อยังร้อนแรงอยู่เช่นกันนะครับก็ใกล้แล้วนะครับขอนแก่นตามชัยภูมิมาติดๆนะครับ 30% ใกล้จะ4บาทแล้วครับ3บาท95 สตางค์นะครับ 25% ก็รับซื้ออยู่ที่3บาท65 สตางค์นะครับเป็นข้อมูลจากโรงแป้งแถวอำเภอกระนวนนะครับ นี่คือจังหวัดชัยภูมินะครับ จังหวัดต่อมาจังหวัดเลยนะครับเลยก็ตามมาติดๆไม่น้อยหน้านะครับก็ไล่มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับไล่มานะครับ3บาท85 สตางค์นะครับมัน 30% แล้วก็ เลยก็3บาท49 สตางค์นะครับมัน 25% นะครับ ก็เป็นราคาที่เรียกว่าไล่ขึ้นมายังไม่ยอมหยุดนะครับช่วงนี้ก็น่าจะ เริ่มมันจะหมดแล้ว high season หมดแล้วมันเดือนมีนานี่จะหมดแล้วนะครับก็จะเหลือมันที่ออกมันเขาเรียกว่ามันนาแล้วตัวต่อไปเนี่ย 2-3 เดือนเป็นมันนามันหน้าฝนซึ่งไม่ค่อยมีแป้งเท่าไหร่จะไปดูนะว่าราคาจะเป็นยังไงแต่ที่รู้ตอนนี้ก็คือยอดออเดอร์ก็ยังมีนะครับราคายังสูงอยู่ในเรื่องของราคาส่งออกไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลังหรือว่ามันเส้นนะครับที่พี่ใหญ่ของโลกก็คือประเทศจีนนะครับสั่งซื้อสั่งออเดอร์มาเยอะนะครับในช่วงตอนนี้ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรที่มีมันสำปะหลังช่วงนี้แล้วนะครับส่วนใครที่ไม่มีก็เริ่มปลูกนะครับดูแลดีๆนะพี่น้องครับผมมีข้อเสนอแนะนะครับอย่าปลูกเยอะนะครับ ปลูกประมาณ10ไร่กำลังดีแล้วก็ดูแลรักษาดีๆนะครับให้ได้ปริมาณผลผลิตต่อไร่เยอะๆจะดีกว่าปลูกเยอะๆแต่ผลผลิตต่ำนะเพราะว่าดูแลไม่เพียงพอนะครับดูแลไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็ปุ๋ยก็ลดลงมากระสอบละ 200-300 บาทแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยการผลิตที่ส่งผลดีต่อพี่น้อง เกษตรกรทุกท่านนะครับ ในส่วนของพี่น้องที่ทำลานช่วงนี้ก็อาจจะต้องหัวหมุนในเรื่องของการหาเงินมาหมุนเยอะขึ้นนะครับเนื่องจากว่า 2-3 ปีที่แล้วเคยซื้อ โลละบาทกว่าแต่มาตอนนี้ต้องมาไล่ซื้อ3บาทกว่าใกล้จะ4บาทแล้วนะครับในส่วนของลานย่อยนะครับ ก็ต้องใช้เงินในการหมุนเวียนธุรกิจเยอะส่วนคนที่ทำมันเส้นช่วงนี้ก็ น่าจะได้ประมาณน้ำหนักควรจะเหลือประมาณ 45-50 นะครับถ้าต่ำกว่านี้ก็น่าอาจจะขาดทุนได้นะเพราะว่าราคาหัวมันซื้อมาในราคาสูงนะครับในส่วนที่เมื่อเทียบกับมันเส้นแล้วราคาก็ยังไม่ค่อยเพิ่มมากเท่ากับหัวมัน สดที่ซื้อในขณะนี้นะครับก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่มีมันสำปะหลังใครที่ยังไม่มีก็ ปลูกแล้วก็ดูแลดีๆนะเพราะว่า ราคาก็น่าจะยังไปต่อได้หรือว่าอาจจะไม่ตกไปกว่านี้นะเพราะว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ จีนก็ยังสูงอยู่เขาเน้นอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับ ทุกท่านสามารถมีส่วนร่วมกับคลิปสอเกษตรวันหยุดได้โดยการแจ้งราคามานะครับว่าราคาที่ท่านรับซื้อราคาที่ท่านขายได้หรือว่าราคาที่ โรงแป้งหรือว่าลานย่อยแถวบ้านท่านรับซื้อเท่าไหร่ก็แจ้งมานะครับจะได้มีส่วนร่วมในการทำคลิปสอเกษตรวันหยุดก้าวเข้าสู่ผู้ติดตามแสนคนไปด้วยกันนะครับแล้วก็ ช่วงทุกวันอาทิตย์พี่น้องติดตามดีๆครับก็จะมีแจกของที่ระลึกนะครับในช่วงการอัดคลิป ลงภาคสนามลงพื้นที่ไร่ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคือวันหยุดจะลงในส่วนของออกพื้นที่ไปถ่ายทำคลิปแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะทำคลิปในออฟฟิศที่กรุงเทพนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับกดแชร์ มามีส่วนร่วมด้วยกันในการก้าวเข้าสู่ผู้ติดตามแสนคนนะครับ กดกระดิ่งนะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับช่องหลักก็คือช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดนะครับแล้วก็มีแฟนเพจนะครับสอจุดเกษตรวันหยุดนะครับพี่น้องมีคำถามอะไรถ้าไม่เข้าใจหรืออยากจะแลกเปลี่ยนอะไรไปแลกเปลี่ยนกันในนั้นได้หรือจะถามมาในข้างล่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับยอดคนติดตามเพิ่มเร็วมากนะครับ ช่อง TikTok นะครับ S. สอเกษตรวันหยุดนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ